สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะกับอีกหนึ่ง วิดีโอนะคะ มากรีดอายไลเนอร์นะคะ ตอบคำถามที่คุณพี่หนึ่งท่านนะคะ ได้เข้ามาถามออนเมื่อวานว่า ออนนภา ไหนว่าจะทำกรีดอายไลเนอร์ที่ตาให้ดูนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าไม่เห็นทำเลยนะคะ ออนก็ ไม่ว่างที่จะทำเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คลิปที่ทำไว้มันมันยาวกว่าแล้วมันลงไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือลงสีที่ตาเสร็จนะคะ ทาแป้งทาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือกรีดอายไลเนอร์นะคะ ก็ไม่คิดนะคะว่าจะมีคนรอติดตามรอดูอยู่ ออนก็ไม่ได้สนใจที่จะทำนะคะ ถ้ารู้ก็คงจะทำไปนานแล้วนะคะ ก็กลัวแบบเอ่อบางท่านบาง คนท่านเบื่อด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเอ่อพี่ๆเขาก็เห็นบ่อยนะคะ น้องๆก็ได้ดูบ่อยนะคะ คนไหนที่เข้ามาใหม่ๆก็คงยังไม่ได้ดูนะคะ แล้วก็อยากจะดู นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ไม่พูดยาวแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทำลงสีที่ตา เออไม่ใช่กรีดอายไลเนอร์ที่ตาดีกว่านะคะ วันนี้อยากจะได้ความจัดจ้านหน่อยนะคะ ก็เลย ทาเข้มไป เยอะเลย ขออุปกรณ์ไว้ก่อน <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูกระจกนะคะ เรียบร้อยค่ะ วันนี้ไม่ลากหางนะคะ ทำแค่ชิดตาพอ คือสีมันใกล้ที่จะหมดแล้วนะคะ ก็เลยต้องเคาะเคาะเขย่าเขย่านิดนึง เสร็จแล้วค่ะ มาสคาร่าค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กรีดอายไลเนอร์แล้วก็ ปัดมาสคาร่านะคะ ทำให้ดูแล้วนะคะคุณพี่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่ถ่ายทำแล้วก็อยากที่จะเห็นความสามารถของ เอ่อเด็กคนพิการหนึ่งคนนะคะ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ เดี๋ยวจะ ทาลิปให้ดูนะคะ เอาเป็น สี นี้แล้วกันเนาะ อันที่ชอบสีนี้มากเลย มันจะเป็นสีโอรสนะคะ สีมันจะซีดๆ ชอบมากค่ะ จะไม่เน้นเข้มนะคะ เพราะว่า จะทาสีข้างในอีกนะคะ แต่ออนเป็นคนที่ชอบทาตาจัดนะคะ ทาตาเข้มแล้วก็ทาปากเข้ม แต่เวลาที่เราออกข้างนอกหรือว่าไปไหนนะคะ ต้องซอฟต์ๆไว้นะคะ เพราะว่า คนเราความคิดมันแตกต่างกัน นี่ค่ะ ทาข้างในนะคะ เห็นไหม ไม่เห็นหรอก แสงมันย้อน อันนี้อย่างที่เคยบอกนะคะ มันเป็นไม้คัตบัตรที่เราใช้ปั่นหูเนี้ยละค่ะ อ่า นำมาตัดสำลีออกนะคะ แล้วก็มา อ่า ใช้หนังยางนะคะ รัดติดกับ อ่า ลิปสติกนะคะ แล้วก็จะมีเชือกค่ะ คือได้ ได้ร้อยไว้นะคะ เวลาใช้ อ่า ช้อนเกาะค่ะ คือซ่อมเกาะขึ้นมามันจะได้ดูง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องหาสิ่งมาทดแทนนะคะ ในเมื่อเราเกิดมาไม่เหมือนใคร ก็ต้องสรรหาสิ่งที่มาทดแทนทำให้เรา เอ่อ ช่วยเหลือตัวเองได้ ถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ได้สัก เอ่อ ยี่สิบสามสิบ ก็ยังดีนะคะ เอ่อ ช่วงเวลานั้นๆที่เราทำอะไรเองได้ก็ปล่อยให้เขาไปทำกิจวัตรส่วนตัว <laughs> เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แค่กรีดอายไลเนอร์นะคะ กับ ปัดมาสคาร่า แล้วก็ทาตาเนาะ เอ้ย ทาปากเนาะ วันนี้นอนตื่นแต่เช้านะคะ หัวสมองไม่สั่งงาน <laughs> ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ยังไงก็ต้อง ขอขอบคุณไปถึงคุณพี่ด้วยนะคะ ที่ถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้เข้ามานะคะ ออนก็ ดีใจค่ะที่มีใครรอที่จะดูคลิปวิดีโอของเรานะคะ ทุกครั้งที่เราทำออกไปนะคะ กลัวแบบเออแบบเออทำมาอะไรบ่อยจังน่ารำคาญอะไรเงี้ยบาง ก็กลัวบางท่านบางคนท่านบ่นนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะที่คอยให้เป็นกำลังใจแล้วก็ เอ่อยังอยากดูความสามารถของเราว่าเราทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ เอ่อสนใจหรือว่าเอ่อมีความเมตตากับเด็กคนนี้นะคะ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะคุณพี่ บ๊ายบายค่ะ